เทนฮากนะครับ ถามว่า เขาเก่งไหม ถามว่าเขาเก่งไหมกับถามว่าเขาเป็นโค้ชที่ห่วยไหมวันนี้ผมนั่งฟังแอนดี้มิทเทนของ Athletic ไปออก Sky Sport เขาใช้คำว่า เทนฮากเป็นโค้ชที่ตอนนี้อยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่เหนือการ control ไม่ใช่ประมาณว่า กลายเป็นลูกรักของบอร์ดบริหารไปได้ยังไงไม่รู้ทั้งที่จริงๆสถิติมันแย่กว่าโค้ชคนก่อนๆถ้าเอาตำรามากางแล้วบอกว่าโค้ชคนนี้เปอร์เซ็นต์การชนะเท่านี้เท่านี้ ปีนี้เทนฮาก ยับเลยนะครับเพราะว่าแพ้ไป เยอะขนาดนี้นะครับถ้าหากแมนยูหลุดที่7เนี่ยจะกลายเป็น อยู่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับซึ่งมันก็ พูดอะไรไม่ได้นะครับแต่ถามว่าเขาเป็นกุนซือที่หมูเลยไหมผมก็พูดตามตรงว่าเขาก็ไม่หมูนะครับอย่างวันนี้แอนดี้มิเทนของแอตเลติกบอก ตัวเองเขาเข้าใจทำไมเทนฮากมีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิก นะครับแต่ทีนี้ครับสิ่งที่เรา อยากจะหาประโยชน์ให้กับสโมสรเนี่ย มันคือแคนดิเดตของเราต่างหากครับคุณผู้ชม ถามผมตรงๆนะครับ ฤดูกาลหน้าผมยังอยากเห็นผู้จัดการทีมคนนี้คุมทีมแมนยูต่อไปไหม ผมก็สารภาพตามตรงว่า คือตัวผมอะ ผมเชียร์สโมสรนะ ถ้าปีหน้าเทนฮากยังคุมทีมอยู่ ผมไม่ได้รู้สึกแย่นะถ้าเอาความรู้สึก feeling ของผมจริงนะ แต่ถ้าเปลี่ยนกุนซือเนี่ยผมก็เข้าใจได้ ทีนี้ผมจะพูดว่า มันเป็นการเดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ก้าวไปถอยหลังก็ไม่สำเร็จ นะครับ คำถามผมง่ายๆคือแคนดิเดตมันคือใครต่างหากครับคุณผู้ชม แคนดิเดตตอนนี้ของแมนยูไนเต็ดคือใครเพราะถ้ามันแพ้ขนาดนี้ความเป็นจริงคือมันสมควรต้องเปลี่ยน ซึ่งเซอร์จิมอ่ะคงไม่ปล่อยเอาไว้แน่ๆยังคงย้ำว่าชะตาชีวิตสุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่25พฤษภาคม อย่างวันนี้ แฟนแมนยูคุยกันมองหน้ากันอ่ะ ถ้ามันคุยหลังไมค์นะครับ ก็ได้แต่พูดว่า ภาษาชาวบ้านนะแพ้แม่งไปให้หมดเลยไอ้3เกมเนี้ย แล้วพวกมึงไปเซอร์ไพรส์แมนซิตี้ ชีวิตสดใสเลยคุณเห็นด้วยกับผมป่ะ เพราะอย่าลืมนะ ไอ้ตอนเนี้ยคือมันไม่มีอะไรแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้การันตีการเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีก ได้ถ้วยเขียวแน่นอนเพราะว่า ซิตี้ เข้าชิงแล้วซิตี้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอน แมนยูตอนนี้การันตีการไปเล่นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกก็คือบอลยุโรปที่เล็กที่สุดแต่ถ้าหากเป็นแชมป์ ทางฝั่งของ FA Cup ได้ไปเล่นถ้วยส้มไปเล่นยูโรป้าทันทีอันดับในตาราง จะไม่มีความหมายต่อให้คุณจบที่9หรือที่10ถ้าหากจบแล้วได้ FA Cup ปราบเป๊ปได้2ปีมี2 trophy trophy แรกคาราบาว trophy ที่2 FA Cup ผมบอกเลยครับเอริกเทนฮากมีเครดิตแน่นอน นะครับถ้าเราเชียร์ทีมนะครับผมก็ได้แต่พูดว่าไอ้3เกมที่เหลือเนี่ยแพ้ไปให้หมดเลย แล้วพวกเองไปเซอร์ไพรส์แมนซิตี้ให้ได้ ซึ่งผมพูดไปในไลฟ์ที่แล้วแล้วว่า วิธีเดียวที่จะปราบเรือใบสีฟ้าได้ ก็คือไปลากพวกเขา ใน 120 นาทีแล้วไปชนะในจุดโทษ เพราะแม้ว่าผมจะรักแมนยูแค่ไหน ผมก็เชื่อลึกๆว่าแมนยู ไม่แพ้ใน 90 ก็แพ้ใน 120 แต่ถ้าพวกเอง รู้สึกว่าเองจะทำเพื่อตาสโมสรพวกนี้ เองก็ต้องไปสู้สุดชีวิต วางแผน รับเนียนๆ และไปชนะซิตี้ได้ในจุดโทษ เพราะผมไม่เชื่อว่าแมนยูจะชนะซิตี้ใน open play ใน 120 นาที นั่นคือสิ่งที่เป็นความหวังเดียว เพราะตอนนี้มันไม่เหลือความหวังอะไรแล้วไง มันก็แค่ได้แต่ว่าโอเค เจออาร์เซนอลไม่รอดหรอก สภาพนี้อาร์เซนอลชอบมาก อาร์เซนอลตอนนี้แมนยูแพ้ทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับ ถามว่าทำไมไม่แพ้คล็อป ช่วงนี้คล็อปไม่ได้โหดบอลเหมือน gegenpressing ยุค ฟาบินโย เฮนโด ไวนาดุม เจอลิเวอร์พูลชุดนี้แมนยูมั่นใจ โดยเฉพาะการปราบมาใน FA ครับ พรีเมียร์ลีกเนี่ยควรจะเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำแต่บอกเลยครับ ยูไนเต็ดเจออาร์เซนอลเนี่ยมันจะมี feeling ที่แบบว่าอยากสวนกลับ อยากจะเอาชนะ และตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นบ่อที่ทำให้โอเดกาโจมตีในการทำให้ พวกบุกโยซาก้าโจมตี แพ้ไปเลย เจออาร์เซนอลโดน นัดสุดท้ายน่าจะเป็นไบรตันใช่ไหม อ่ะโอเค แล้วไป โฟกัสที่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลเอฟเอคัพ แล้วไปสู้ให้ได้ เพราะว่าตอนนี้พวกเองหลังพิงเชือกกันหมดแล้ว นักเตะเองโดนคาดหัวในการที่จะโดนไล่ออก จะโดนขาย ยกทีม แม้ว่าเทนฮากจะบอกว่าโจ๊กมันเป็นเรื่องนักข่าวไปเขียนกันเอง คุณเลือกสื่อในการเสพสิ แต่จริงๆความเป็นจริงคือแน่นอนครับ นักเตะที่การันตีมีอนาคตแน่ๆคือดาวรุ่ง กานาโช ฮอยลุน คอบี้เมนู โอนาน่าที่ซื้อมาใหม่ นอกนั้นเนี่ยผมให้บูโน่อีกคนหนึ่งผมเชื่อว่าบูโน่ยังไงแมนยูไม่กล้าขาย และไอการแปลครั้งนั้นอย่าไปเชื่อ ผมแก้ข่าวมาแล้วในคลิปที่บอกว่านักข่าวมันนิสัยไม่ดีนะครับมาเอาคำพูดบรูโน่ในคำพูดกลางๆเนี่ยไปพาดหัวว่ามีโอกาสย้ายหลังยูโรนะครับ อันนี้ไม่พูดซ้ำนะครับ ส่วน Erik Ten Hag เอง ข้อเสียของเขาเลยเมื่อกี้พูดข้อดีไปแล้วว่าโอเค เขาใช้นักเตะ ชุดที่ความ aggressive สูงลิชาคาเซเมโรในการทำให้ทีมเขาอยู่ แต่พอเขาไม่มีพวกนักเตะเหล่านี้เขาไปไม่เป็น นะครับ ข้อเสียของเขาจริงๆคือ 2 ปีที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดยังไม่มีวิธีการเล่นของตัวเอง อันนั้นเป็นข้อเสียมากๆเลย เขามีแค่การเล่น สวนกลับที่รวดเร็ว ซีซั่นแรกจับทางไม่ได้บูโน่เปิดให้แรชฟอร์ดยิงกระจาย นั่นคือจากรับเป็นรุกที่เขาบอกว่าผมมั่นใจว่าทีมของผมเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมบุก รวดเร็วแล้วก็อันตรายที่สุดในยุโรป ก็ใช่ฮะเพราะว่าตัดบอลได้แล้วก็ทำเร็ว ซึ่งถ้าได้ประตูก็ได้ประตู แต่ปีนี้มันดันไม่คม พอไม่คมเสร็จยิงนานๆไปปุ๊บ ไม่ขึ้นนำเสร็จสักพักหนึ่งก็มีโอกาสเสียประตูเพราะกองกลางคุณห่วย นะครับเทนฮาก จุดที่สมควรโดนไล่ออก เมื่อกี้ผมพูดไปในจุดที่ดีนะครับคือเขาไม่ได้เป็นกุนซือที่แย่ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นกลางๆแต่มีจุดที่สมควรโดนไล่ออกนะครับประมาณ3ข้อนะข้อแรกเลยคือ ในสนามซ้อมเนี่ยคุณทำอะไรกันอยู่ เพราะว่า คุณซ้อมมาแล้วคุณเล่นไม่ต่อเนื่อง ไม่สามารถที่จะบุกทีมคู่แข่งแบบมี identity ของตัวเองซิตี้นี่โอ้โหการบุกหลากหลายมากอ้อมหลงอ้อมหลัง มีการเล่นให้ปีกมีโดกูเล่นมีเควินเดอบรอยเปิดแมนยูไนเต็ดแก๊กในการเล่นเกมบุกน้อยกว่าเยอะ ในสนามซ้อมชัดเจนว่าไอเดียค่อนข้างตันในซีซั่นที่2ข้อที่2ผมว่าจุดตายของซีซั่นนี้นะ ไม่ใช่การเสียประตูนะครับแม้ว่าวันนี้จะมีข่าวว่าเสียประตูรวม แย่ที่สุดนู่นนี่นั่นแต่จริงๆในลีกเสียน้อย แต่สิ่งที่เป็นจุดตายมรณะเลยเนี่ย คือปล่อยให้เขายิงครับ เพราะอะไรครับ คุณปล่อยให้เขายิงนัดหนึ่ง20ลูก30ลูกความเป็นจริงคือเนื้อมันเน่าอยู่ข้างใน แต่แค่มันไม่เสียประตูไอ้ที่ไม่เสียประตูมันมาจากการที่ คุณอาจจะบล็อกทัน คุณอาจจะโชคดีเขายิงไม่เข้าเขาจบไม่คมอาจได้โกเซฟ โอนาน่าอาจจะไม่ได้เครดิตอะไรมากมายเพราะว่าลูกเซฟ ไม่ได้เยอะเท่า DKR ปีก่อนๆก็คือลูกเซฟได้มาจาก WTKR แต่ว่าคุณยังคงเปิดประตูบ้านให้สม่ำเสมอในการที่เชื้อเชิญให้เขาเข้าไป เลือกยิงประตูได้และยังแก้ไม่ได้จนถึงตอนนี้นะ นักข่าวก็ถามตลอดว่า คุณเปิดโอกาสให้เขายิง24ลูกบอลหมัด25เจอกับทีมเล็กๆลูตัน23เจอซิตี้30เจอลิเวอร์พูล31แบบนี้อันนี้มันคือแนวโน้มในการที่จะเสียประตูแล้วเมื่อคุณเปิดโอกาสให้คู่แข่งเยอะขนาดนี้ถูกไหมครับตรงนี้ แก้ไม่ได้ฮะ นั่นคือ2ข้อแล้วข้อที่3เนี่ยผมว่าเป็นการซื้อตัวก็คือซัมเมอร์ แม้ว่าล่าสุดเขาจะออกมาพูดนะครับว่าโอ้โหเขามีโอกาสแค่2ตลาดเอง นับหน้าร้อนเพราะหน้าหนาวเนี่ยเขาไม่ได้ขยับเลย ซีซั่นก่อนเนี่ยฤดูกาลก่อนเนี่ย หน้าหนาวเขายืมเวคฮอร์สกับ ซาบิเซอร์มาแต่พอหน้าหนาวปีนี้เขาไม่ได้ใช้เงินเลยเพราะฉะนั้นเขามีเวลาแค่2ตลาดเองตลาดแรกอันโทนี่ ลิชันโดมาร์ติเนสคาเซเมโร่ที่หลักๆพอตลาดที่2แล้วมีอันโทนี่คนหนึ่งตลาดอันโทนี่เนี่ยเป็นโรยโบตลาดที่ซัมเมอร์ที่2โอนาน่า ซื้อเข้ามาเมสันเมาส์ ลัสมุฮอยลุน อัมราบัตนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขามีโอกาสแค่นี้เองเขาเอาหวังกับ ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่าคนที่เขาซื้อเข้ามาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า มันผิดพลาดเยอะกว่าฝั่งแม้ว่าล่าสุดเขาออกมาบอกว่าก็คนที่เขาจะซื้อเป้าหมายแรกมันไม่ได้ไงเขาอยากได้เฟรงกี้เดยองแต่พอเฟรงกี้เดยองไม่ได้เขาเลยไปเอาเมสันเมาส์ไง เขาอยากได้ไอ้แฮร์รี่เคนพอไม่ได้แฮร์รี่เคนเขาเลยไปเอาลัสมุฮอยลุนไงแต่ว่าโอ้โหมันก็ทุ่มเงินมหาศาลไปมากขนาดนี้นะครับมันก็ พูดยากนะครับเพราะฉะนั้นครับพูดไปทั้งหมด โอกาสในการโดนปลดมากกว่าแน่นอน ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ผมว่า 80-20 เลยครับ โอกาสที่จะพลิกสถานการณ์จาก 20% มาไม่โดนไล่ออก วิธีเดียวก็คือต้องได้แชมป์ FA ครับนอกนั้นโดนไล่ออกแน่นอนเพราะเซอร์จิมไล่ออกมาหมดแล้ว อยู่ที่แคนดิเดตย้ำอีกทีว่าอยู่ที่ผู้ท้าชิง เพราะอะไรฮะเพราะถ้าถามคุณตรงๆตรงนี้ว่าถ้าผู้ท้าชิงเป็นเซาเกตกับพอตเตอร์พวกคุณก็ไม่เอา คนอังกฤษมันก็คนอังกฤษโอเคผมว่าคนอังกฤษอาจจะเลือกเซาเกตนะครับเพราะเขามีความชื่นชอบกันอยู่กับการทำทีมชาติอังกฤษเขาไม่ได้มองว่าทีมชาติอังกฤษที่เซาเกตทำล้มเหลวนะครับเพราะการเข้าชิงแล้วมันแพ้แค่จุดโทษกับอิตาลีเนี่ยมันก็ถือเป็นความ success อย่างหนึ่งแต่พอเกมแกมพอตเตอร์โอ้โหเขาคุมเชลซียับขนาดนั้น คุณจะเอาเขาไหมล่ะถูกไหมครับมาชูนิ้วให้อย่างเดียวเหรอพอกลายเป็น2แคนดิเดต2คนนี้ที่เป็นไปได้นะผมไม่พูดถึงซีดานนะครับซีดานเสียเวลาคุยนะฮะเพราะว่ามันห่างไกลมากนะครับชาบีอลอนโซอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับแมนยูไนเต็ดมีแค่2คนนี้เท่านั้นก็คือเกเรตเซาเกตกับแกมพอตเตอร์ทีนี้มันมีแคนดิเดตที่3ขึ้นมาก็คือโทมัสทูเคิลทุกตอนแรกอ่ะมีนาวเกลสมันแต่พอเนเกลมันต่อสัญญากับทีมชาติเยอรมนีก็คือจบพอทีนี้ option ที่3ของเราเนี่ยเป็นทูเคิลเพราะทูเคิลกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันจะจบสิ้นสุดซีซั่นนี้แม้ว่าจะมีกระแสข่าวบอกว่าบอร์ดบริหารบาเยิร์นก็หากุนซือไม่ได้อาจจะให้ทูเคิลคุมทีมต่อแต่ถ้าเขาไม่คุมทีมต่อเนี่ยมันมีโอกาส swap กันนะครับ swap มันเกิดขึ้นก็คือเทนฮากไปบาเยิร์นเพราะว่าเคยคุมชุด B มาแล้วก็ทูเคิลมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าบอร์ดบริหารก็ชอบอยู่พอเป็นทูเคิลเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้โอกาสในการเปลี่ยนตัวกุนซือเนี่ยสูงขึ้นนะฮะถ้าเราพูดกันตามตรงนะครับซึ่งอันนี้ผมเล่าตามกระแสนะครับแต่ถ้าถามความรู้สึกผมอะการเอาทูเคิลมาไม่ได้ต่างจากการเอาอาจจะแย่กว่าการเอามูรินโญ่เข้ามาด้วยก็ได้นะครับเพราะว่ากุนซือเหล่านี้ใช้เวลาเพียงแค่ 2-3 ปีแล้วก็โดนไล่ออกตลอดเวลานะครับโชเซ่มูรินโญ่เคยมาอยู่แล้วล่าสุดซามูเอลลักเฮิร์ตบอกว่ามูรินโญ่อะวอนมากในการกลับมาคุมยูไนเต็ดนะครับแต่ที่เขาไม่ออกรายการริโอเฟอร์ดินานด์แล้วเขาบอกว่าไม่มีเพราะว่าเขารู้ตัวว่าบอร์ดบริหารไม่เล่นด้วยนะครับทีนี้กลับมาที่ทูเคิลเนี่ยเขาเก่งบอลถ้วยครับแต่เขาไม่เก่งบอลลีกเล่นบอลคุมบอลในลีกไม่สม่ำเสมอคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาก่อนหน้านี้ก็สู้กับเป๊ปแหละครับเขาก็เกือบได้แชมป์เขาก็ทำคะแนนได้สูงนะฮะแต่ว่าในแต่ละเกมเนี่ยมันจะมีแพ้พลิกล็อกบ่อยมากนะครับคุมเชลซีได้แชมป์ UCL แต่พอมาฤดูกาลต่อไปหวังในการบี้บอลลีกโอ้โหเห็นเลยว่าความสม่ำเสมอไม่มีเขาเป็นแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับยกเว้นกับเปเชที่บอลลีกเอิงเขาสามารถโซโล่จนได้แชมป์ได้ใช่ไหมครับแชมเปี้ยนส์ลีกจริงๆเขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จในกับเปเชนะครับเพราะว่าเขาก็ไป final นะแล้วก็แพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับทีนี้เราก็ต้องมานั่งดูว่าทางฝั่งของทูเคิลเองเนี่ยกับทางฝั่งของเทนฮากเองเนี่ยพอมันวัดกันปอนต่อปอนเนี่ยมันจะเป็นยังไงพูดกันตรงๆเลยนะแบบไม่ต้องกักเลยนะถามว่าเทนฮากเก่งไหมไม่เก่งหรอกครับ <laughs> ผมว่าจริงเพราะถ้าเก่งใช้คำนี้นะครับเพราะถ้าเก่ง เขาต้องเสกแมนยูได้ดีกว่านี้ครับในซีซั่นที่2ครับผมยอมรับตามตรงว่าถ้าถามว่าเก่งไหมไม่เท่าไหร่หรอก แต่ที่ผมรับได้แล้วแบบว่าให้โอกาสอยู่ต่อเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันอยู่ในช่วงที่ผมทำใจแล้วว่าแมนยูอ่ะ มันไม่ใช่ top team ผมพูดตามตรง เพราะอะไรฮะเพราะถ้าเรา ยังอยู่ใน DNA ที่แบบว่าเราคือแชมเปี้ยนนะ กุนซือแมนยูมันไม่ใช่อย่างนี้มันต้องอันเชลอตติ มันต้องอย่างมาเชโลลิปปี้มันต้องอย่างออตมาฮิตเฟลมันต้องอย่าง ไม่ใช่อลอนโซ่ด้วยผมบอกแค่นี้นึกออกป่ะแมนยูไนเต็ด ต้องเป็น number one เท่านั้นถ้าเราพูดกันตามตรงในสมัยก่อนที่แบบ ฟุตบอลภาคเหนือยิ่งใหญ่มากแมนเชสเตอร์คือ red ไม่ใช่ blue แต่นาทีเนี้ย เราต้องก้มหน้ายอมรับความเป็นจริงไงครับว่า เราต้องค่อยๆสร้าง กุนซือคนใหม่เขาจะมาตู้มเดียวแล้วอยู่กับเรานานๆเนี่ย ไม่มีฮะ มันไม่มีแล้วโครงสร้างเราเน่าเราต้องยอมรับตรงนี้ก่อนโครงสร้างเราเน่ามา10 กว่าปีนะฮะ ผมก็พูดตรงๆเลยนะฮะถามว่าเทนฮากเก่งไหม แค่ทำใจยอมรับครับว่า มันก็คงดีของในที่เนี้ยคืออย่างนี้ดีกว่า ไล่ออกไม่ใช่คำตอบตลอดเวลา ผมกล้าพูดเลยนะ ถ้า Erik Ten Hag คือกุนซือที่อยู่ในช่วงเวลา รอยต่อระหว่างมูรินโญ่นะโดนไล่ออกไปแล้ว พูดเลย เพราะอะไรรู้ว่า แมนยูมันได้ผ่านช่วงเวลาที่แบบลองผิดลองถูกมาแล้วว่าเฮ้ยการไล่กุนซือเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกทั้งหมดนะ ขนาดระดับมูรินโญ่คุณให้เวลาเขาแค่2 ปีครึ่งเอง เชด ทั้งที่พอย้อนกลับไปดูปุ๊บ โอ้โหนักเตะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะสมอลลิงอยู่เลยใช่ไหม อ่ะย้อนกลับไปหลุยส์ฟันกาวช่วงนั้นเนี่ยคือแบบยังคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่อยู่ก็ ฟันกาวได้แชมป์ FA โอ้โหคุมทีมช่วงนั้นเนี่ยมองไปถึงการได้แชมป์ต้องเล่นสนุกด้วยซ้ำถ้าหากเป็นยูไนเต็ด way จริงๆถูกป่ะ ฟันกาวแม่งเล่นได้แค่นี้เอาไล่มันออก มูรินโญ่มาความหวังสูงมากช่วงมูรินโญ่ในความหวังโคตรสูงเลยสูงแบบสูงลิบลิ่วเลยดีใจทุกคนผมว่าทุกคนเชื่อมั่นและดีใจมากว่า ไอ้คนที่เราเคยสู้กับมันมาเนี่ย เฟอร์กี้ก็โมโหเฟอร์กี้คือคนที่ทำให้เฟอร์กี้โมโหได้เนี่ยมันเป็นคนไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเวนเกอร์ เป๊ป มูรินโญ่เป็นหนึ่งในนั้น ตอนที่เขาเข้ามาคุมทีมเนี่ยผมเชื่อว่าเขาทุกคนก็คิดนะเอ้ยแม่งเป็นแมนยูสักทีเว้ย แต่พอคุมไป ใช้เวลา ผมว่าโชเซ่นะครับ มันก็มีจุดที่แมนยู เข้าใจได้ว่าทำไมไล่ออก ไม่เกี่ยวกับความเก่งนะฮะมูรินโญ่นี่หนึ่งใน genius อยู่แล้วเก่งอยู่แล้วนะครับแต่แค่ในห้องแต่งตัวมันคงผุพังมากๆจริงๆครับเพราะมูรินโญ่แกเฮี้ยบมากนะครับมูรินโญ่กับทูเคิลเป็นแบบ genius ที่แบบ ช่วงนั้นขนาดแกยังไม่ไวทองนะแกยังแบบว่ารุนแรงมากๆเลยทูเคิลเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ผมก็เลยบอกว่าถ้าเทนฮากอยู่ในช่วงเวลารอยต่อตรงนั้นนะระหว่างฟันกาวมูรินโญ่ มึงไม่รอดมึงโดนไล่ออกแน่นอน แต่ทำไมแมนยูไม่ยังแบบกล้าๆกลัวๆในการที่จะเดินไปให้ซองขาวครับ เพราะลองมาแล้วไล่ออกไปแล้วตั้งแต่มอยเอาตั้งกิ๊กก็ทำมาแล้ว อ้าวฟันเก่าเว้ยเอ้ยนี่เคยคุมบาเยิร์นประสบความสำเร็จ เล่นบอลน่าเบื่อของบอลถอดออกมูรินโญ่ ไล่เขาออกไปอีก เอากุนซือระดับโลกแล้วนะ The Special One มาแล้วนะไม่รอดไล่ออกไป ไม่พอใจไปดึงเลือดเนื้อเชื้อไขมาโอเล่กุนนาโซชาซึ่งฟุกด้วยช่วงแรกดึงมาแค่รักษาการ คุมดี ค่าชดเชยไม่มีค่าเหนื่อยถูก DNA ยูไนเต็ดช่วงนั้นโซชาบ้ามากไปดึงดาเลนเฟชเชอร์มาดึงนิกกี้บงนิกกี้บัตมารวมตัวเขาไปแมนยูโอ้จะไปดึงเอวินฟานเดอร์ซามาเป็น football director ด้วยซ้ำ อ่ะพอแพ้ เริ่มกังวล มือไม่ถึงบอลยุโรปไม่ประสบความสำเร็จ เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่แม่งออกอีกอ่ะพอไล่ออกคราวนี้ ถึงจุดที่คิดได้แล้วครับ ว่าการไล่ออกตลอดเวลา ไม่ใช่ key แล้ว เพราะอะไรรู้ป่ะทำไมผมถึงพูดว่าคิดได้ตอนไล่โซชาออกรู้ป่ะ พอเขาไล่มา3คนเลยใช่ป่ะ คนที่4ตั้ง interim manager นี่แหละคือการฉุกคิดครับว่า ถ้าไล่ออกไปแล้วตั้งกุนซือทันทีเนี่ย แม่งไม่ใช่คำตอบแหละก็เลยไปเอาลาฟลังนิกมาซึ่งลาฟลังนิกเนี่ยเป็นระดับปรมาจารย์ลูกหนังเหมือนกันนะครับคุมชาวเก้04คุมไลฟ์ซิกนี่คือเทพมากนะครับเขากำลังจะเกษียณไปเป็น CEO แล้วนะครับอ่ะโหชื่อเสียงแมนยูลองเข้ามาดูเว้ยเข้ามาคุมทีมดู แต่แมนยูให้เป็นแค่ผู้จัดการทีมชั่วคราวนั่นคือถึงจุดที่ยูไนเต็ด เท่านี้ก่อนแล้วกันเท่านี้ก่อนแล้วกันพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันที่ไอ้นี่แหละครับพอดีไมค์อ่ะมันใช้พลังเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า อะแดปเตอร์เป็นตัวใหญ่ เท่านี้ก่อนแล้วกันพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันที่ประมาณนี้แล้วกันครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่ากันต่อ โอ้ยกำลังมันเลยนะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะติดค้างอะไรไว้อยู่วะเอาง่ายๆว่าแมนยูการไล่ออก มันไม่ใช่คำตอบอ่ะมันก็เลยกลายว่ายังไม่ยอมไล่เทนฮากอ่ะ แต่ว่าพูดตามตรงในท้ายคลิปนี้เลยว่า ก็คงยากอ่ะ ในใจยังคงสับสนอยู่นะว่าให้โอกาสไปถึงซีซั่นหน้า พูดกับตัวเองว่า แม่งกระโดดไล่ออกครึ่งซีซั่นอ่ะ ในใจก็คิดอย่างนี้หรือว่าไม่ควรเสียเวลาดีวะแต่ก็ยังไม่อยากได้คำตอบว่าไปเอาทูเคิลมาเพราะว่าทูเคิลมันแบบ2 ปีอ่ะ อยากได้แคนดิเดตที่ดีกว่านี้นะแต่คงต้องรอช่วงชะตาต่อไปลิเวอร์พูลก่อนจะได้คอปมันก็นานนะเราก็คงต้องทำใจอะ ยึกยึกยักยักนะเอาเงี้ยรอคำตอบจบสุดท้ายเลยดีกว่า เจอแมนซิตี้สภาพศพเป็นยังไงวัดกันแค่นี้ ถ้าไปสู้ได้ เอางี้ถ้าได้แชมป์ให้ปีหนึ่ง ถ้า ไม่ได้แชมป์ไม่ว่าจะแพ้ลูกเดียวหรือแพ้3ลูกไล่ออก ตามนั้นจบ ขอบคุณครับ อังเดรโอนาน่าเหลือผืนสุดท้ายนะครับไปเก็บมาเอาเฮ้ยไม่เหลือผืนนึงนะครับใครที่อยากได้ ผู้รักษาประตูคนนี้ของเรากลายเป็นแคนดิเดตนักเตะยอดเยี่ยมไปแล้วนะครับเอาไปเลยฮะผืนสุดท้าย1,000 เดียวครับและส่งฟรีด้วย